อภินิหารตำนานแห่งนาเนีย ตอน ราชสีห์แม่มด กับตู้พิศวง เรื่องราวของดินแดนมหัศจรรย์ในตู้เสื้อผ้า เริ่มต้นที่เมืองลอนดอนในยุคสงคราม เราจะมาอยู่กับครอบครัวพีเวนซี่ที่กำลังวิ่งเข้าไปในหลุมหลบภัย โดยมีแม่และลูกๆอีก 4 คน ในขณะที่วิ่งเอาชีวิตรอด เอ็ดมันน้องชายคนรองก็วิ่งเข้าไปเอารูปของพ่อ พี่ชายอย่างปีเตอร์ก็ไม่รอช้า เข้าไปช่วยน้องจากการโดนแรงระเบิดได้ทัน แล้วพาน้องเข้ามาที่หลุมหลบภัยได้สำเร็จเช้าวันต่อมา คุณนายพีเวนซี่ก็ได้พาลูกๆมายังสถานีรถไฟ เพื่อส่งลูกๆไปยังที่ปลอดภัยในชนบท ลูกสาวคนเล็กอย่างลูซี่ก็ไม่อยากไปสักเท่าไหร่ และในฉากนี้เราก็จะได้รู้ว่าพ่อของเด็กๆทั้ง 4 คน เขาเป็นทหารและไปรบในสงคราม พอถึงเวลาที่ต้องจากกัน คุณนายก็ได้กล่าวอำลากับเด็กๆทั้งน้ำตา พี่สาวคนโตอย่างซูซานก็รับปากว่าจะดูแลน้องๆเป็นอย่างดี พอขบวนรถไฟเคลื่อนออกจากสถานี เด็กๆก็โบกมือลาและหวังว่าสักวันหนึ่ง พวกเขาจะได้เจอแม่อีกครั้ง ขบวนรถไฟเคลื่อนออกจากสถานีแล้วสถานีเล่า จนมาถึงสถานีแห่งหนึ่งในชนบท เด็กทั้ง 4 คนก็ยืนรออยู่นาน จนในที่สุดคุณแมคเครดีแม่บ้านเจ้าระเบียบแห่งบ้านศาสตราจารย์เคิร์กก็มารับตัวเด็กๆขึ้นรถมา พอมาถึงบ้านหลังนี้ก็ใหญ่โตเอามากๆ เมื่อทุกคนเข้ามาในบ้าน คุณแมคเครดีก็ได้แจ้งกฎของบ้านหลังนี้ให้เด็กๆทราบนั่นก็คือห้ามตะโกน ห้ามวิ่ง ห้ามรบกวนศาสตราจารย์เคิร์กและอื่นๆอีกมากมาย เด็กๆที่ได้ฟังก็ถึงกับหมดสนุกเลยทีเดียว พอถึงตอนเย็นรูซี่ที่ไม่คุ้นชินก็เบื่อที่นี่เป็นอย่างมาก พี่ทั้งสองคนอย่างปีเตอร์และซูซานจึงเข้ามาปลอบใจน้อง เช้าวันต่อมา ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งเบื่อหน่ายอยู่ในบ้าน รูซี่ที่อยากเล่นสนุก จึงชวนให้พี่ๆมาเล่นซ่อนหากันเถอะ โดยมีปีเตอร์เป็นคนหาและน้องๆเป็นคนซ่อน ปีเตอร์เริ่มนับไปเรื่อยๆ ส่วนคนอื่นก็ต่างออกไปซ่อนตัวกันอย่างมิดชิด ด้านลูซี่เธอก็ได้เข้ามาซ่อนยังห้องห้องหนึ่ง โดยมีตู้เสื้อผ้าตู้เดียวที่วางอยู่ตรงหน้า รูซี่ไม่รอช้า น้องเปิดผ้าคลุมออก แล้วรีบเข้าไปหลบในตู้ทันที พอรูซี่เข้ามาในตู้เสื้อผ้าได้ น้องก็ค่อยๆเดินถอยหลังมาเรื่อยๆ จนน้องได้เจอเข้ากับโลกอีกใบหนึ่ง มันเป็นดินแดนหิมะอันแสนหนาวเหน็บ รูซี่มองไปรอบๆ น้องก็ได้พบแต่หิมะที่โปรยปลายลงมา และไม่น่าเชื่อว่าในตู้เสื้อผ้านี้จะมีดินแดนมหัศจรรย์นี้อยู่ด้วย พอน้องเดินต่อมาเรื่อยๆ น้องก็ได้เจอกับเสาไฟต้นหนึ่งที่ได้จุดเทียนเอาไว้ และไม่ทันจะได้สงสัยนาน น้องก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ที่กำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ จนกระทั่งได้เจอกับทัมนัสที่ด้านบนเป็นคน ส่วนด้านล่างเป็นแพะ รูซี่ที่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ น้องก็กรี๊ดออกมาด้วยความตกใจ จากนั้นทำนัทก็แนะนำตัวเองว่าเขาคือฟอน และยังรู้ด้วยว่าลูซี่คือมนุษย์ จากนั้นทำนัสจึงถามลูซี่ว่าเข้ามาที่นาเนียได้ยังไง ลูซี่จึงบอกว่าน้องกำลังเล่นซ่อนหากับพี่ๆ แล้วก็เข้ามาหลบในตู้เสื้อผ้าทำให้น้องมาโผล่ที่นี่ พอทั้งสองคนทำความรู้จักกันทำนัสจึงชวนลูซี่ไปดื่มน้ำชาที่บ้านของตัวเอง แต่ลูซี่ที่กลัวพี่เป็นห่วงจึงไม่อยากไปทำนัสจึงบอกว่าบ้านข้าอยู่ใกล้แค่นี้เองทำให้ลูซี่ยอมไปกับทำนัส พอมาถึงประตูทางเข้า ปรากฏว่าบ้านทำนัสก็อยู่ในถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง พอเข้ามาในบ้านทำนัดก็บ่นให้ลูซี่ฟังว่าเขาเบื่อฤดูหนาวที่นี่สุดๆเลย แถมยังไม่มีคริสต์มาสมา100 ปีแล้ว ลูซี่ที่ได้ฟังก็แปลกใจเป็นอย่างมาก ในระหว่างที่พูดคุยกัน ลูซี่ก็ดื่มน้ำชาไปด้วยทำนัดก็เริ่มเล่นเพลงกล่อมเด็กของนาเนียให้ลูซี่ฟัง กองไฟที่อบอุ่นก็เริ่มเต้นระบำตามจังหวะเพลง ส่วนด้านลูซี่ที่ได้ฟังน้องก็เผลอหลับไป เมื่อเวลาผ่านไปลูซี่ก็ได้ตื่นขึ้นและขอตัวกลับบ้าน แต่ทำนัสก็ไม่ยอมให้กลับ และสารภาพว่าตัวเองได้ลักพาตัวลูซี่ แล้วเขาก็ร้องไห้เสียใจที่ได้ทำเรื่องแบบนี้ลงไป ลูซี่ที่เห็นแบบนั้นจึงเข้าไปปลอบใจทำนัส และมอบผ้าเช็ดหน้าให้เขาทำนัสที่เห็นว่าลูซี่ใจดี เขาจึงสารภาพต่อว่าที่ข้าลักพาตัวลูซี่มา ก็เพราะว่าเป็นคำสั่งของแม่มดขาวนางเป็นคนทำให้นาเนียมีฤดูหนาวตลอดกาล แถมยังสั่งให้ทุกคนจับตัวมนุษย์ที่เข้ามายังนาเนียไปส่งให้กับนาง แต่พออธิบายจบทำนัสก็เกิดเปลี่ยนใจ เขาพาลูซี่รีบวิ่งไปยังเสาไฟ เพื่อไม่ให้ใครเห็น เพราะขนาดต้นไม้บางต้นยังเป็นสายสืบของแม่มดเลย พอมาส่งลูซี่ยังเสาไฟได้ทำนัสที่เสียใจก็ไม่ยอมหยุดร้องไห้ พร้อมกล่าวขอโทษลูซี่ออกไป แต่ลูซี่ก็ไม่โกรธทำนัสเลย พอบอกลากันเสร็จลูซี่ก็รีบวิ่งกลับไปที่ตู้เสื้อผ้าทันที พร้อมตะโกนบอกพี่ๆไปว่าหนูปลอดภัยดี ไม่ต้องห่วง เพราะลูซี่เข้าใจว่าตนนั้นหายไปหลายชั่วโมงแล้ว พี่ๆน่าจะเป็นห่วง แต่ทว่าเวลาที่นี่ก็ผ่านไปไม่กี่นาที เพราะปีเตอร์ยังนับเลขไม่เสร็จเลย พอทุกคนออกมาจากการซ่อนตัว ลูซี่จึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทุกคนฟัง ซูซานและเอ็ดมันจึงเข้าไปตรวจสอบตู้เสื้อผ้า แต่ก็แค่เคาะดูรอบๆตู้เท่านั้น จึงทำให้ไม่เจอป่าที่ลูซี่บอก พี่ทุกคนคิดว่าลูซี่จินตนาการไปเอง ไม่ว่าลูซี่จะพูดยังไง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อลูซี่อยู่ดี พอถึงเวลาเข้านอน ลูซี่ก็ได้ตื่นขึ้น และเดินไปยังตู้เสื้อผ้านั่นอีกครั้ง ด้านเอ็ดมันที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำเขาก็ได้เห็นลูซี่เดินเข้าไปในห้องนั้นอีกแล้ว พอเอ็ดมันเดินตามเข้ามา ก็ปรากฏว่าน้องลูซี่หายไปแล้ว เอ็ดมันจึงลองเดินตามเข้าไปในตู้เสื้อผ้า พอเดินเข้ามาเรื่อยๆ เอ็ดมันก็ได้เจอกับดินแดนของนาเนียอันหนาวเหน็บ ตอนนี้เขารู้แล้วว่า น้องรูซี่นั้นไม่ได้โกหก จากนั้นเอ็ดมันก็เริ่มเดินออกตามหารูซี่ จนได้เจอกับเสาไฟที่เหมือนกับรูซี่เจอ พอเดินมาเจอถนนเส้นหนึ่ง เอ็ดมันก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง พอหันไปมอง ไอ้เจ้ารถเลื่อนที่วิ่งมาอย่างเร็ว ก็ได้พุ่งเข้ามาเฉี่ยวชนเอ็ดมันจนล้มลง พอรถเลื่อนหยุดลง ไอ้เจ้าคนแคระอย่างดิกาบาเร ก็ได้เข้ามาใช้มีดข่มขู่เอ็ดมันข้อหาที่เอ็ดมันมายืนขวางทาง เพราะบนรถเลื่อนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นแม่มดขาวราชินีแห่งนาเนีย พอเอ็ดมันได้เจอกับเธอ เขาก็ถึงกับนิ่ง จากนั้นแม่มดขาวก็เอ่ยถามเอ็ดมันว่า เจ้ามีพี่น้องกี่คน แล้วมายังไง มากับใคร เอ็ดมันจึงตอบไปว่าข้ามีพี่น้องทั้งหมด4คน แต่คนที่มาที่นี่ก็มีแต่น้องสาวกับข้าเท่านั้น แถมน้องสาวของข้ายังได้เจอกับฟอนที่มีชื่อว่าทำนาสิกด้วย พอแม่มดขาวได้ฟังดังนั้น เธอจึงเปลี่ยนท่าทีที่แสนใจดี แล้วชวนให้เอ็ดมันมานั่งบนรถเลื่อนด้วยกัน จากนั้นก็สร้างความประทับใจด้วยการเสกน้ำอุ่นๆให้กับเอ็ดมันดื่ม เอ็ดมันที่ได้เคยเห็นเป็นครั้งแรกก็ประทับใจเป็นอย่างมาก พร้อมบอกว่าตัวเองอยากกินขนมที่มีชื่อว่า Turkish Delight แม่มดขาวก็ไม่รอช้าร่ายคาถาเสกขนมมาให้เอ็ดมันทันที พร้อมบอกให้เอ็ดมันพาพี่น้องทั้ง3คนมาหานาง แลกกับการที่เอ็ดมันจะได้เป็นเจ้าชายแห่งนาเนีย เอ็ดมันที่ได้ฟังก็หลงเชื่อ และรับปากว่าจะพาพี่น้องทั้ง3คนมาหาแม่มดขาว พอพูดจบ แม่มดขาวก็ได้จากไป ส่วนด้านเอ็ดมันก็ได้เจอกับรูซี่ พอทั้งสองเจอหน้ากัน รูซี่ก็ดีใจเป็นอย่างมาก ที่เอ็ดมันสามารถเข้ามาที่นี่ได้เหมือนกับตัวเอง และบอกว่าทำนัดยังอยู่สบายดี ยังไม่โดนแม่มดขาวจับตัวไป นางเป็นคนใจร้ายมากๆ แต่งตั้งตัวเองเป็นราชินีแห่งนาเนีย ทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นเลย พอออกมาจากตู้เสื้อผ้า ลูซี่ก็เข้ามาบอกพี่ทั้งสองคนว่า ดินแดนแห่งนาเนียอยู่ในตู้เสื้อผ้าจริงๆ ถ้าไม่เชื่อก็ลองถามพี่เอ็ดมันดูก็ได้ แต่เอ็ดมันก็ไม่ยอมรับว่ามันมีอยู่จริง แถมยังด่าลูซี่ว่าเหลวไหล ลูซี่ที่ได้ฟังก็เสียใจ แล้ววิ่งออกไปจากห้องทันที พอวิ่งออกมาด้านนอก น้องก็ได้เจอเข้ากับศาสตราจารย์เคิร์ก น้องจึงสวมกอดพร้อมกับร้องไห้ จากนั้นศาสตราจารย์จึงเรียกปีเตอร์และซูซานเข้ามาพบ ซูซานจึงเล่าเรื่องของรูซี่ให้ฟัง ที่น้องเห็นดินแดนมหัศจรรย์ในตู้เสื้อผ้า แต่ซูซานไม่เชื่อที่รูซี่บอก ศาสตราจารย์ที่ได้ฟังก็ถึงกับตกตะลึง และยังบอกกับทั้งสองคนว่า เธอทั้งสองคนควรเชื่อรูซี่นะ เช้าวันต่อมาทั้งสี่คนก็ได้ออกมาเล่นที่สนามหญ้าแต่ในระหว่างที่ตีลูกบอลกันอยู่นั้น มันก็ดันไปโดนกระจกบ้านจนแตกพอทุกคนขึ้นไปดู ต่างก็กลัวว่าต้องโดนทำโทษแน่ๆ พูดไม่ทันจบ เสียงฝีเท้าของคุณแมคเควดี้ก็เดินเข้ามาใกล้ทั้งสี่คนรีบวิ่งไปซ่อน จนได้เข้าไปในตู้เสื้อผ้า พอทุกคนเดินถอยหลังมาเรื่อยๆ ทุกคนก็ได้เจอกับดินแดนของนาเนีย พี่อย่างปีเตอร์และซูซานก็ตกตะลึง ไม่อยากเชื่อว่าจะมีอยู่จริงๆ น้องเล็กอย่างลูซี่เลยแซวว่า พี่ไม่ต้องตกใจ พี่แค่จินตนาการไปเองเท่านั้น พี่ทั้งสองคนจึงได้กล่าวขอโทษลูซี่ไป ที่ไม่เชื่อในสิ่งที่น้องบอก จากนั้นลูซี่ก็ชวนทุกคนไปหาคุณทำนัสกันเถอะ ปีเตอร์พอได้ยินแบบนั้น จึงเข้าไปหยิบเสื้อโค้ทมาให้น้องๆใส่ พอเดินมาเรื่อยๆ ทุกคนก็ได้เจอกับทางเข้าบ้านของทำนัส แต่ลูซี่ก็ต้องตกใจเพราะประตูบ้านของทำนัสโดนทุบจนพัง พอเข้ามาด้านใน ปรากฏว่าข้าวของในบ้านก็ถูกรื้อค้นจนเละ แถมยังมีจดหมายเขียนไว้ว่าทำนัสได้ตกเป็นนักโทษ ข้อหาที่เขานั้นคบหากับมนุษย์ ลูซี่เมื่อได้รู้ว่าตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทำนัสโดนจับตัวไป น้องจึงอยากเข้าไปช่วยคุณทำนัสออกมา แต่พี่ก็ไม่เห็นด้วย ในระหว่างที่ทุกคนกำลังเถียงๆกันอยู่นั้น ก็มีนกตัวหนึ่งมาส่งเสียงที่หน้าประตู พอทุกคนออกมาดูก็ได้เจอเข้ากับบีเวอร์ตัวหนึ่งที่เดินเข้ามาสูดดมพวกเด็กๆ ปีเตอร์จึงเรียกบีเวอร์ให้เข้ามาใกล้ๆ ปรากฏว่าบีเวอร์ตัวนี้ก็สามารถพูดภาษามนุษย์ได้ ทุกคนที่ได้ฟังก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกัน จากนั้นคุณตาบีเวอร์ก็ได้มอบผ้าเช็ดหน้าของทำนัสให้กับลูซี่ และคุณตาบีเวอร์ยังรู้อีกว่าผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ลูซี่ได้มอบให้กับทำนัส จากนั้นคุณตาบีเวอร์ก็ได้ชวนทุกคนไปยังบ้านของตน เพราะที่นี่มันไม่ปลอดภัย พอทุกคนมาบ้านของคุณตาบีเวอร์ คุณยายบีเวอร์ก็ได้ออกมาต้อนรับทุกคน ส่วนเอ็ดมันก็ได้หันไปมองปราสาทของแม่มดขาว ที่มันอยู่ใกล้ๆแนวภูเขานั่น พอทุกคนเข้ามาด้านใน ปีเตอร์จึงถามบีเวอร์ไปว่า มีทางไหนบ้าง ที่เราจะสามารถช่วยคุณทำนัสได้ คุณตาบีเวอร์จึงบอกว่า คนที่โดนจับตัวไปในปราสาทแม่มดขาว น้อยคนนักที่จะได้กลับมา แต่เราก็ยังมีความหวังอยู่นะ เพราะตอนนี้อัสลานเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว เอ็ดมันจึงถามไปว่าใครคืออาสลาน บีเวอร์จึงตอบไปว่าอาสลานคือจอมราชาแห่งพงไพรเป็นกษัตริย์แท้จริงของนาเนีย อาสลานหายไปจากที่นี่นานแล้ว แต่เพิ่งกลับมา และรอพวกเธอทั้ง4คนอยู่ที่แท่นศิลา และยังมีคำทำนายอีกว่าสองบุตรของอดัมและสองธิดาแห่งอีฟจะเป็นผู้สยบแม่มดขาว และนำความสงบสุขมายังนาเนีย แล้วตอนนี้อาสลานก็เตรียมกองทัพไว้แล้ว เด็กๆที่ได้ฟังก็ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือเรื่องจริง พร้อมปฏิเสธว่าพวกเราไม่ใช่วีรบุรุษและจะกลับบ้าน แต่พอหันไปเรียกเอ็ดมันก็ปรากฏว่าเขาได้หายตัวไปแล้ว ส่วนด้านเอ็ดมันเขาก็กำลังเดินมุ่งหน้าไปยังปราสาทแม่มดขาว ด้านปีเตอร์ที่เดินตามเอ็ดมันมา เขาก็ได้เจอกับปราสาทแม่มดขาว ที่ตั้งตะงาอยู่ตรงหน้า ปีเตอร์และน้องที่เห็นจึงจะเข้าไปช่วยเอ็ดมัน แต่คุณตาบีเวอร์ก็ห้ามเอาไว้ พร้อมบอกว่านี่มันคือแผนของแม่มดขาวที่ล่อให้พวกเธอเข้าไปหานาง เพื่อยุติคำทำนายไม่ให้เป็นจริง โดยการฆ่าพวกเจ้าทั้ง4คน มีแต่อาสลานเท่านั้นที่จะช่วยได้ตัดมายังด้านเอ็ดมันที่เดินเข้ามาในปราสาท เขาก็ได้เจอกับเหล่านักรบและสัตว์ต่างๆ ที่ตัวแข็งเต็มไปหมด พอเดินมาเรื่อยๆ เอ็ดมันก็โดนหมาป่าวิ่งกระโจนเข้าใส่ เอ็ดมันจึงแนะนำตัวเองให้หมาป่าทราบและบอกว่าเขาได้รับอนุญาตให้มาเจอแม่มดขาวที่นี่หมาป่าตัวนี้เลยพาเอ็ดมันเข้ามาพบกับแม่มดขาวแต่พอทั้งสองคนเจอหน้ากันแม่มดขาวก็ตะโกนด่าเอ็ดมันเพราะเขาไม่ได้พาพี่น้องของตัวเองมาด้วยเอ็ดมันจึงได้บอกว่าพี่น้องของข้าเข้ามาที่นาเนียแล้วแต่ตอนนี้อยู่ที่บ้านของบีเวอร์แม่มดขาวที่ยังเห็นว่าเอ็ดมันยังพอเป็นตัวล่อให้ตัวเองได้นางจึงสั่งให้เอาตัวเอ็ดมันไปขังและสั่งให้หมาป่าออกไปตามล่าเด็กๆอีก3คนด้านปีเตอร์ที่ได้ยินเสียงหมาป่าที่เข้ามาใกล้ทุกคนก็เริ่มเตรียมเสบียงเพื่อหลบหนีทันทีจากนั้นทุกคนก็วิ่งออกไปทางอุโมงค์ใต้ดินที่บีเวอร์ขุดเอาไว้พอทุกคนออกมาได้สองตายายบีเวอร์ก็ต้องน้ำตาซึมพอเพื่อนๆของพวกเขาได้กลายเป็นหินกันไปหมดแล้วแต่ทันใดนั้นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งก็โผล่ออกมาและบอกว่านี่คือฝีมือของแม่มดขาวพวกเจ้าทุกคนควรหนีไปจากที่นี่ซะเพราะมันไม่ปลอดภัยพอทุกคนได้ฟังดังนั้นจึงรีบขึ้นไปหลบที่ต้นไม้และจากนั้นพวกหมาป่าก็เข้ามาเจอกับสุนัขจิ้งจอกพวกมันข่มขู่จะทำร้ายสุนัขจิ้งจอกถ้าไม่บอกว่าพวกมนุษย์อยู่ไหนสุนัขจิ้งจอกเลยบอกว่าพวกมนุษย์ไปทางเหนือแล้วพวกหมาป่าก็วิ่งออกตามหาทันทีด้านทุกคนที่รอดมาได้ก็มานั่งก่อกองไฟส่วนสุนัขจิ้งจอกก็ขอตัวไปก่อนเพราะเขาต้องไปรวบรวมกำลังพลให้กับอาสลานตัดมายังเอ็ดมันที่โดนขังอยู่ในปราสาทแทนที่เขาจะได้กินขนม Turkish Delight ที่แสนอร่อยแต่กลับกลายเป็นว่าเขาต้องมานั่งกินขนมปังที่โดนแช่แข็งซะอย่างนั้นแม้แต่น้ำในแก้วก็ไม่สามารถดื่มได้เพราะมันกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วแต่ทันใดนั้นทำนัดก็เอ่ยขอขนมปังของเอ็ดมันเพราะตอนนี้เขาหิวมากๆจากนั้นเอ็ดมันก็ยื่นขนมปังให้กับทัมนัสแล้วแนะนำตัวเองว่าเขาคือพี่ชายของลูซี่ทัมนัสที่ได้ยินแบบนั้นจึงถามว่าลูซี่ปลอดภัยดีไหมแต่เอ็ดมันก็ไม่รู้ว่าน้องเป็นตายร้ายดียังไงไม่ทันจะได้พูดคุยกันนานแม่มดขาวก็เดินเข้ามาพร้อมบอกว่าไม่เจอพี่น้องของเอ็ดมันตามที่ได้บอกเอาไว้ด้วยเหตุนี้เองแม่มดขาวจึงจะฆ่าเอ็ดมันเอ็ดมันที่กลัวตายจึงได้บอกไปว่าบีเวอร์พูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอาสลานแม่มดขาวที่ได้ฟังก็ถึงกับหน้าซีดและได้ถามว่าพวกมันอยู่ที่ไหนไม่ทันที่เอ็ดมันจะได้ตอบทำนัดจึงพูดแทรกขึ้นมาว่าเอ็ดมันไม่ใช่คนที่นี่เขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่คนแคะก็ใช้ด้ามขวานกระแทกเข้าที่หน้าของทำนัสเอ็ดมันจึงหันไปมองหน้าทำนัสและบอกว่าข้าไม่รู้แม่มดขาวเห็นดังนั้นจึงบอกกับทำนัสว่าที่เขาโดนจับก็เพราะเอ็ดมันนี่แหละที่ส่งข่าวว่าทำนัสได้เจอกับลูซี่พูดจบแม่มดขาวก็สั่งให้เตรียมเรือนเพื่อจะพาเอ็ดมันออกไปตามหาคนอื่นๆด้านปีเตอร์ที่กำลังเดินไปที่แท่นศิลาเพื่อตามหากองทัพอาสลานแต่การจะไปที่นั่นก็ต้องเดินข้ามธารน้ำแข็งนี้ไปให้ได้ส่วนเอ็ดมันที่โดนคุมตัวไปขึ้นรถเลื่อนเขาก็ได้เจอกับทัมนัสที่ตอนนี้โดนสาปกลายเป็นหินไปซะแล้วจากนั้นแม่มดขาวก็ได้พาเอ็ดมันนั่งรถเลื่อนออกมาจากปราสาทส่วนด้านปีเตอร์และคนอื่นๆที่เดินบนธารน้ำแข็งก็ได้เจอเข้ากับรถเลื่อนที่วิ่งตรงเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วทุกคนที่คิดว่าเป็นแม่มดขาวก็วิ่งเข้าไปในป่าอย่างเร็ว แล้วก็เข้าไปหลบในหลุม จนได้เจอกับเงาของใครคนหนึ่งที่ไม่เหมือนกับแม่มดขาว พอเงานั้นหายไป คุณตาบีเวอร์จึงอาสาที่จะออกไปสำรวจด้านบน พอแน่ใจว่าปลอดภัยแล้ว คุณตาบีเวอร์ก็ได้เรียกให้ทุกคนออกมา จนพวกเขาได้เจอกับลุงซานตาคลอสที่ตอนนี้พวกเขาอยากมอบของขวัญให้กับเด็กๆ โดยเริ่มจากรูซี่ น้องได้น้ำหวานจากดอกต้นไม้ไฟ ใช้มันแค่หยดเดียว ก็สามารถรักษาแผลได้ทุกชนิด และดาบเล็กอีกหนึ่งเล่ม ส่วนลูซี่ได้รับธนูและเข่างาช้าง สุดท้ายปีเตอร์ เขาได้รับดาบและโล่ป้องกันตัว จากนั้นลุงซานตาคลอสก็บอกว่าฤดูหนาวกำลังจะสิ้นสุดลง พูดจบลุงซานตาคลอสก็ขี่รถเลื่อนจากไป พอปีเตอร์นึกถึงคำพูดของลุงซานตาคลอสเขาจึงรู้ว่าตอนนี้น้ำแข็งกำลังจะละลาย และเราต้องรีบข้ามแม่น้ำนี้ไปให้ได้ เพราะเราไม่มีเวลาแล้ว จากนั้นทุกคนก็ลงเดินไปที่ธารน้ำแข็ง โดยมีคุณตาบีเวอร์เดินข้ามไปเป็นคนแรก พอทุกคนเดินตามไปธารน้ำแข็งก็เริ่มแตกออกเป็นแผ่นๆ แล้วไหลไปตามกระแสน้ำ ในระหว่างนั้น พวกหมาป่าก็เข้ามาจับบีเวอร์ไว้ และพยายามจะเข้ามาจับตัวทั้ง3คน แต่ไม่ทันจะได้ทำอะไรธารน้ำแข็งก็พังทลายลงมาทำให้ปีเตอร์ต้องใช้ดาบปักลงที่ธารน้ำแข็ง แล้วให้คนที่เหลือเกาะตัวเองเอาไว้แน่นๆ พอน้ำแข็งพังทลายลง ปีเตอร์และคนอื่นๆ ก็โดนคลื่นกระแสซัดไปตามแม่น้ำ โดยเกาะแค่ก้อนน้ำแข็งก้อนเดียวเท่านั้น และนั่นก็ทำให้ทุกคนขึ้นมาฝั่งได้อย่างปลอดภัย ส่วนด้านแม่มดขาวที่ตามพวกปีเตอร์มา นางก็ไม่ได้พบปีเตอร์แต่อย่างใด ได้เจอแต่เพียงสุนัขจิ้งจอกที่เป็นพวกของปีเตอร์ พอแม่มดขาวรู้ นางเลยจะเข้าไปฆ่าสุนัขจิ้งจอก แต่เอ็ดมันก็ห้ามเอาไว้ และบอกว่าอัสลานได้ตั้งกองทัพที่แท่นศิลา แต่แม่มดขาวที่มีจิตใจโหดเหี้ยม นางก็ไม่ไหวจะหันไปใช้ดาบแทงเข้าที่สุนัขจิ้งจอกจนเขากลายเป็นหิน เอ็ดมันที่พยายามพูดบอกความจริง เพื่อช่วยสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ เขาก็ถึงกับน้ำตาซึมที่ช่วยสัตว์ตัวนี้ไว้ไม่ได้ แม่มดขาวพอทราบเรื่อง เธอก็สั่งให้หมาป่ารวบรวมพล เตรียมทำศึกกับอาสลานได้เลยตัดมายังใจกลางหุบเขาแห่งหนึ่ง ปีเตอร์และคนอื่นๆ ก็ได้มาถึงที่ตั้งกองทัพของอาสลานเรียบร้อยแล้ว ที่นี่มีทั้งสัตว์และเหล่านักรบจำนวนมากมาย ทุกคนต่างมอง และให้ความสนใจกับสามพี่น้องเป็นอย่างมาก เพราะทั้ง3คนคือมนุษย์ พอเดินมาเจอกับหัวหน้ากองทัพ ปีเตอร์จึงขอเข้าพบกับอาสลาน พอพูดจบ ทหารและสัตว์ตัวอื่นก็คุกเข่าต่อหน้ากระโจมหลังหนึ่ง จนในที่สุดสิงโตที่สง่างามตัวหนึ่งก็เดินออกมา และอาสลานที่ทุกคนกล่าวถึงก็คือสิงโตตัวนี้นั่นเอง จากนั้นอาสลานก็ได้กล่าวต้อนรับทุกคน และได้ถามถึงเอ็ดมันที่หายไป ปีเตอร์จึงบอกว่าเอ็ดมันถูกแม่มดขาวจับไป เหล่าทหารที่ได้ยินก็คิดกันเอาเองว่าเอ็ดมันคือคนที่ทรยศพี่น้อง แต่ปีเตอร์ก็บอกว่าตนเองผิดที่รุนแรงมากเกินไป จากนั้นอาสลานก็ได้แนะนำให้ปีเตอร์รู้จักกับแคพาราเวล ปราสาทแห่งบัลลังก์ทั้งสี่และยังบอกอีกว่าปีเตอร์จะได้นั่งบัลลังก์นั้นตามคำทำนาย แต่ปีเตอร์ก็บอกว่าตนนั้นทำไม่ได้หรอก อาสลานยังคงเชื่อในคำทำนาย เขาจึงได้ร้องขอให้ปีเตอร์เป็นคนนำทัพในครั้งนี้ ถ้าปีเตอร์ทำตามที่อาสลานขอ เขาสัญญาว่าจะช่วยเอสมันให้ได้ ส่วนด้านซูซานและลูซี่ที่กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ทั้งสองคนก็ได้เจอเข้ากับหมาป่า ซูซานจึงหยิบเขางาช้างมาเป่า เพื่อขอความช่วยเหลือ ปีเตอร์ที่ได้ยินจึงรีบวิ่งไปหาซูซานทันที ปรากฏว่าทั้งสองคนก็ขึ้นไปหลบอยู่บนต้นไม้ ปีเตอร์ที่กล้ากลัวก็ทำได้เพียงถือดาบข่มขู่พวกหมาป่า แต่ทันใดนั้นอาสลานก็มาช่วยอีกแรง แต่อาสลานก็อยากให้ปีเตอร์แสดงความกล้า จึงปล่อยให้ปีเตอร์สู้ด้วยตัวเอง ด้านหมาป่าที่กระโจนเข้าใส่ปีเตอร์อย่างแรง แต่ปีเตอร์ที่ฉลาดกว่าก็สามารถใช้ดาบแทงเข้าที่ท้องของหมาป่าตัวนี้ได้สำเร็จ จากนั้นอาสลานก็ได้ปล่อยหมาป่าอีกตัวไป เพื่อให้ทหารตัวเองแกะรอยหมาป่าตัวนี้ และจะได้เจอกับเอ็ดมัน จากนั้นอาสลานก็ได้แต่งตั้งให้ปีเตอร์เป็นอัศวินแห่งนาเนียตัดมายังเหล่ากองทัพของแม่มดขาว ในระหว่างที่กำลังวางแผนเข้าโจมตีอาสลาน ทหารอาสลานก็เข้าโจมตี แล้วมาชิงตัวของเอ็ดมันไป พอแม่มดขาวมาถึง เอ็ดมันก็ได้หายตัวไปเสียแล้ว มีแต่ทหารของตัวเองที่โดนมัดติดกับต้นไม้พอถึงเช้าวันต่อมา ทั้งสี่พี่น้องก็ได้เจอหน้ากันอีกครั้ง ทุกคนเข้าสวมกอดกันด้วยความดีใจ จากนั้นทุกคนก็พาเอ็ดมันมากินมื้อเช้า และปีเตอร์ก็ได้แจ้งกับพี่น้องของตนว่า ทุกคนจะต้องกลับบ้าน ส่วนตนจะช่วยอาสลานอยู่ที่นี่ แต่เอ็ดมันที่รู้ว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายนี้ เขาก็อยากอยู่ช่วยคนที่นี่ พอพี่น้องทั้งสี่ยืนยันจะช่วยคนที่นี่ ต่างก็แยกย้ายออกไปฝึกการสู้รบ ซูซานและลูซี่ออกไปฝึกการยิงธนูและขว้างดาบ ส่วนปีเตอร์กับเอ็ดมันก็ฝึกการต่อสู้บนหลังม้า แต่ทันใดนั้นแม่มดขาวก็เข้ามาพบกับอาสลาน พร้อมกับแจ้งว่าเอ็ดมันคือคนทรยศ และเลือดที่ทรยศทุกคนจะต้องเป็นของแม่มด แต่ปีเตอร์ที่ไม่ยอมเขาก็ดึงดาบออกมา พร้อมที่จะสู้กับแม่มดขาว แต่แม่มดขาวก็บอกว่านี่มันเป็นสิ่งที่นางควรได้ เพราะถ้าไม่ทำตามกฎดินแดนแห่งนาเนียจะพังพินาศ และเอ็ดมันจะสิ้นใจบนแท่นศิลา ดังจารีตประเพณี อาสลานที่ได้ฟังจึงจำเป็นต้องเรียกให้แม่มดขาว เข้าไปเจรจากันด้านใน พอเจรจาเสร็จ แม่มดขาวก็ได้จากไป จากนั้นอาสลานก็ได้แจ้งกับทุกคนว่า แม่มดขาวไม่ได้ต้องการตัวของเอ็ดมันแล้ว ทุกคนพอได้ฟังก็ต่างดีใจกันเป็นอย่างมาก แต่พอรูซี่หันไปมองที่หน้าอาสลาน เขานั้นก็ไม่ได้มีทีท่าดีใจเลยสักนิด แถมยังเศร้าๆอีกด้วย พอถึงกลางดึกรูซี่ที่นอนไม่หลับ น้องก็ได้เห็นเงาของอาสลานเดินผ่านไป น้องจึงไปปลุกซูซานให้ตื่น จากนั้นทั้งสองจึงแอบตามอาสลานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอาสลานรู้ตัว และได้บอกกับทั้งสองคนว่าข้าจะต้องไปคนเดียว พร้อมกับบอกลาทั้งสองคน แต่ซูซานและลูซี่ก็ไม่ไหวที่จะตามอาสลานไป จนกระทั่งถึงแท่นศิลา ที่มีกองทัพของแม่มดขาว ทั้งสองคนคอยมองอัสลานอยู่ไกลๆ และได้เห็นว่าอัสลานได้เข้าไปหาแม่มดขาว โดยห้อมล้อมไปด้วยพวกสัตว์หน้าตาน่าเกลียดทั้งหลาย ที่จ้องจะเล่นงานอัสลาน พอแม่มดขาวปรากฏตัวขึ้น นางก็สั่งให้มัดตัวของอัสลานไว้ แล้วโกนขนของเขาทิ้งซะ ด้านอัสลานก็ไม่มีทีท่าว่าจะต่อสู้แต่อย่างใด พอโกนขนเสร็จ หลังจากนั้นก็ลากอัสลานมาไว้บนแท่นศิลา พวกมันโห่ร้องอย่างกับตัวเองได้ชัยชนะ และฉากนี้จึงทำให้รู้ว่าอาสลานนั้นได้เสียสละตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้เอ็ดมันโดนฆ่า จากนั้นแม่มดขาวก็แทงดาบเข้าที่ท้องของอัสลาน ด้านซูซานและลูซี่ที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ทั้งสองคนก็ร้องไห้เสียใจ ในขณะที่แม่มดขาวประกาศชัยชนะ ที่ฆ่าอัสลานได้สำเร็จ พอกองทัพแม่มดขาวจากไป ซูซานและลูซี่จึงเดินเข้ามาหาอาสลาน ลูซี่ที่มีน้ำหวานก็พยายามที่จะใช้มันรักษาแผลให้กับอาสลาน แต่ซูซานก็บอกว่ามันไม่ทันแล้ว อาสลานเขาได้ตายไปแล้ว ทั้งสองคนเข้าสวมกอดอาสลานด้วยความเสียใจ เหล่าหนูตัวเล็กตัวน้อยก็พยายามเข้ามากัดเชื่อ เพื่อช่วยอาสลาน จากนั้นทั้งสองจึงให้ต้นไม้ช่วยส่งข่าวการตายของอาสลานให้กับปีเตอร์ทราบเพื่อที่ทั้งสองคนจะได้อยู่เป็นเพื่อนอาสลานที่นี่ พอต้นไม้มาแจ้งเรื่องให้ปีเตอร์รู้ เขาจึงต้องมาวางแผนการสู้รบ เพื่อให้ปีเตอร์เป็นแม่ทัพในครั้งนี้ พอวางแผนเสร็จปีเตอร์ก็นำทัพเข้าประจำที่พร้อมเหล่าทหารอีกมากมาย จากนั้นไม่นานเหล่าทัพของแม่มดขาวก็เคลื่อนเข้ามาใกล้ และพวกมันก็มีจำนวนมากกว่าฝั่งของปีเตอร์ พวกมันมีทั้งคนยักษ์และเหล่าสัตว์ประหลาด แต่ด้านปีเตอร์ก็ไม่ยอมแพ้ ก็เริ่มแผนแรกคือการสั่งให้นกทิ้งหินลงมาใส่พวกมัน จนทำให้พวกมันตายลงไปไม่น้อย ตามด้วยเข้าสู้กันแบบตัวต่อตัว ส่วนด้านซูซานที่อยู่กับอาสลานจนเช้า ทั้งสองคนจึงได้ชวนกันไปจากที่นี่ แต่ทันใดนั้นก็เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้น พอทั้งสองคนหันกลับไปมอง ปรากฏว่าแท่นศิลาก็ได้หักเป็นสองท่อน จากนั้นอาสลานที่ตายไปก็ได้ฟื้นคืนอีกครั้ง พร้อมบอกว่าแม่มดตีความของอาถรรพ์ล้ำลึกผิด เพราะเมื่อไหร่ที่เชลยยอมโดนฆ่าด้วยความสมัครใจ แท่นศิลาจะหักครึ่ง แล้วความตายจะย้อนกลับคืน จากนั้นซูซานจึงได้แจ้งให้อาสลานทราบว่า ตนได้ส่งข่าวไปยังปีเตอร์แล้วว่าท่านตาย เราต้องรีบไปช่วยพวกเขา อาสลานที่เห็นว่าเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เขาจึงให้ทั้งสองคนขี่หลังแล้วรีบไปทันที ด้านปีเตอร์กับแม่มดขาวที่สู้กันอย่างดุเดือด เอ็ดมันที่ได้จังหวะ เขาจึงยิงธนูไฟ เพื่อล้อมแม่มดขาวเอาไว้ แต่แม่มดขาวที่มีพลังของความหนาวเหน็บก็สามารถฝ่าวงล้อมไฟออกมาได้สำเร็จ ปีเตอร์ที่เห็นท่าไม่ดี จึงสั่งให้ทุกคนถอยทัพ เพื่อรอพวกมันไปที่หุบเขา พอรอพวกมันมาได้ ปีเตอร์ก็ยิงธนูทันที แต่ทว่าปีเตอร์ที่โดนซุ่มยิงจากด้านบน เขาก็ดันตกลงมาจากหลังม้า และแม่มดขาวก็กำลังเข้ามาใกล้ ทหารอย่างออเลสจึงได้เข้ามาช่วยปีเตอร์เอาไว้ จนเขาได้โดนสาปกลายเป็นหิน ด้านลูซี่ที่มายังปราสาทแม่มดขาว น้องก็ได้เจอกับทัมนัสที่กลายเป็นหิน ลูซี่เสียใจเป็นอย่างมากที่ได้สูญเสียทัมนัสไป แต่ทันใดนั้นอาสลานก็ได้เข้ามาคายคาถา ทำให้ทำนัดกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เป็นอีกเรื่องมหัศจรรย์ที่ทำให้รูซี่นั้นดีใจมาก ส่วนด้านอาสลานก็ทำหน้าที่คายคาถาให้กับคนอื่นๆ เพื่อที่จะได้รวมพลให้ได้มากที่สุด ด้านปีเตอร์ที่รู้ดีว่าตัวเองจะแพ้แล้ว เขาเลยสั่งให้เอ็ดมันพาซูซานและลูซี่กลับไปที่บ้านซะ แต่เอ็ดมันที่เห็นว่าแม่มดขาวกำลังจะเข้าไปฆ่าพี่ตัวเอง เขาจึงเข้าไปขัดขวางเอาไว้ และฟันดาบของแม่มดขาว แต่สุดท้ายเอ็ดมันก็โดนแม่มดขาวแทงเข้าที่ท้องจนล้มลง ปีเตอร์ที่ได้เห็นดังนั้น เขาจึงวิ่งเข้าไปสู้กับแม่มดขาว แต่ทันใดนั้นอาสลานที่นำกองทัพมาเป็นพันคน ก็เคลื่อนขบวนเข้ามาใกล้ แม่มดขาวที่เห็นดังนั้นจึงรีบจัดการกับปีเตอร์ให้เร็วที่สุด จนปีเตอร์กำลังจะโดนแม่มดขาวแทง ทันใดนั้นอาสลานก็กระโดดพุ่งตัวเข้ามาใส่แม่มดขาว แล้วจัดการกับนางซะ และศึกก็ได้จบลงโดยมีปีเตอร์เป็นฝ่ายชนะด้านลูซี่ที่เห็นเอ็ดมันโดนแทงบาดเจ็บสาหัส น้องจึงนำน้ำหวานมาให้พี่ดื่ม จนในที่สุดเอ็ดมันก็กลับมาเป็นปกติ ทุกคนต่างดีใจที่เอ็ดมันปลอดภัย แถมลูซี่ยังใช้น้ำหวานเพื่อรักษาคนอื่นๆอีกด้วยเช้าวันต่อมาที่แคพาราเวล อาสลานก็ได้แต่งตั้งราชาและราชินีให้กับพี่น้องทั้งสี่เพื่อปกครองดินแดนนาเนียให้เกิดความสงบสุข หลังจากอาสลานทำหน้าที่ทุกอย่างเสร็จ เขาก็เดินออกจากปราสาทแห่งนี้ไป ด้านลูซี่ก็ยืนมองด้วยความอาลัย ทำนัสจึงเข้ามาบอกว่าสักวันหนึ่งอาสลานจะกลับมายังที่นี่อีกหลายปีต่อมา ราชาและราชินีแห่งนาเนีย ก็ได้เป็นผู้ใหญ่แบบเต็มตัว ในระหว่างที่ทุกคนกำลังขี่ม้าไปยังในป่า ปีเตอร์ก็ได้สังเกตเห็นเสาไฟต้นเดิมที่เคยเห็นในตอนเด็ก ลูซี่ที่จำได้ จึงวิ่งตามหาทางออกของเมืองนี้ จนได้เจอกับเสื้อขนสัตว์ และออกมาจากตู้เสื้อผ้าได้สำเร็จ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ทุกคนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง และคนที่เปิดประตูมาเจอก็คือศาสตราจารย์เคิร์กที่ยังดูเหมือนเดิม นั่นแปลว่าเวลาของที่นี่อาจจะผ่านไปไม่แค่กี่วันเอง ศาสตราจารย์ที่เห็นเด็กๆ จึงถามว่าเข้าไปทำอะไรในนั้น แต่ปีเตอร์ก็ไม่ค่อยอยากเล่า เพราะถ้าพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ แต่ศาสตราจารย์ก็ไม่ได้คิดแบบนั้น และในฉากสุดท้ายของเรื่อง ลูซี่ก็ได้แอบเข้ามาในห้องนี้อีกครั้ง และเปิดประตูเสื้อผ้า แต่มันก็ไม่มีทางเข้าไปในนาเนีย ศาสตราจารย์จึงบอกว่าในตู้เสื้อผ้าไม่มีทางเข้าไปดินแดนนั้นอีกแล้ว เพราะฉันเคยลองมาแล้ว แต่เราจะสามารถกลับเข้าไปที่นั่นอีกได้ แค่เราต้องรอเวลาเท่านั้น แล้วเรื่องราวอภินิหารตำนานแห่งนาเนียภาคที่ 1 ก็จบลงเพียงเท่านี้